ครับ สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็จะมาแนะนำนะครับ หรือว่าอธิบาย วิธีการฝึก ตามภาพที่ปรากฏนะครับ ห้า วันแห่งการฝึกเร่งรัดพร้อมสอบ มันคืออะไร ทำไมถึงแค่ ห้า วัน มากกว่านั้นได้ไหม น้อยกว่าวัน น้อยกว่านั้นได้หรือเปล่า นะครับคำว่า ห้า วันแห่งการฝึกเร่งรัดพร้อมสอบเนี่ย ความหมายที่แท้จริงก็คือการปรับ ปรับกระบวนการทางความคิดของคุณนะครับให้คุณฝึกแล้วสามารถไปต่อยอด ต่อยอดทำข้อสอบได้ในเวลาเร่งรัด วิธีการเป็นยังไง ห้า วันนี้ นะครับ หลังที่คุณหลังจากที่คุณลงทะเบียนเรียบร้อยปุ๊บ อาจารย์ก็จะเชิญคุณเข้าสู่กลุ่ม พร้อมกับส่งชุดข้อสอบทั้งหมดให้ นะครับ ชุดข้อสอบยังมีเสริมอีกในห้องติว แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะได้รับรหัสเข้าสู่ห้องติว ห้องติวเนี่ยคุณสามารถเข้ามาใช้งานได้ตลอดเวลานะครับ จะใช้ซ้ำไปซ้ำมายังไงแล้วแต่ความต้องการของคุณไม่มีจำกัด นะครับ เสร็จแล้วในวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ชุดข้อสอบชุดพิเศษที่อาจารย์ส่งให้วิชาภาษาไทย นะครับ การฝึกจะมีสองรูปแบบ รูปแบบแรกเนี่ยคุณสามารถอ่านผ่านมือถือได้เลย คุณเซฟเอาไว้นะครับ อาจารย์ทำมาสำหรับ มือถือโดยเฉพาะนะครับ มันไม่ใช่ พี ดี เอฟ ธรรมดา แต่มันเป็น พี ดี เอฟ ที่มีสี คมชัดและตัวใหญ่คุณอ่านปัญหาสอบแล้วคุณอ่านเฉลยที่อธิบายละเอียดคุณจะทราบเลยที่มาที่ไปว่าอ๋อคำถามแบบนี้เป็นแบบนี้นี่คือบันไดขั้นแรกที่คุณจะเห็นโครงสร้างก่อนแต่คุณก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ จากนั้นคุณก็เข้ามาฝึกกับวิดีโอคุณก็จะรู้ว่า เรื่องนี้มันเป็นแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นว่าอาจารย์จะพูดว่า ในขณะที่คุณทำข้อสอบคุณต้องเข้าใจว่าอันดับแรกก่อนคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าตอนนี้ปัญหาสอบกำลังจะทดสอบเราเรื่องอะไรฮะยกตัวอย่างเช่นว่า ข้อใดต่อไปนี้มีคำซ้อนเสียง สองคำเห็นไหมปุ๊บคุณต้องหลับตานึกก่อนเลยอ๋อนี่ปัญหาสอบกำลังจะทดสอบเราในเรื่องการเพิ่มคำ การเพิ่มคำในภาษาการเพิ่มคำมีอะไรบ้างคำซ้อนคำซ้ำคำผสมเห็นไหมซ้อนมีอะไรบ้างมีซ้อนเสียงใช่ไหมล่ะ ซ้อนรูปซ้อนเสียงอะไรตรงนี้เดี๋ยวเราก็อาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับทั้งในห้องติวทั้งในข้อสอบเมื่อคุณรู้แล้วว่าข้อสอบจะทดสอบเราเรื่องอะไรกระบวนการทางความคิดคุณที่คุณได้ติวมา คุณมาดูคำตอบสี่ข้อกขคงปุ๊บอันดับแรกที่คุณจะได้คืออะไรคุณสามารถตัดคำตอบที่ไม่ใช่ออกได้เป็นก่อนเลยเฮ้ยกเอาออกทิ้งไปไม่เกี่ยวเลยเอาอะไรมาตอบก็ไม่รู้เอ้ยงองูก็ไม่เกี่ยวอ้าวเหลือขอไข่กับคอควายคุณมาพิจารณาดูโอ้ยคอควายมันก็ไม่ใช่นี่มันหลอกโอ้ยตอบขอไข่เฮ้ยไงนี่คือวิธีการคิด คุณฝึกวันแรกนี่คือวิชาภาษาไทยฝึกซ้ำๆไปไม่ไม่ใช่ฝึก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฝึกเท่าที่เวลาที่คุณจะฝึกได้เพราะว่าอาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วทั้งวิดีโอและตัวข้อสอบที่เฉลยวันต่อมาภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษมันยากมากไวยากรณ์แกรมมาใครก็แปลไม่ได้เดี๋ยวต้องแปลต้องอะไรต้องใช้เวลาสั่งสมนานมากประสบการณ์วิชาภาษาอังกฤษอาจารย์จัดชุดไว้ให้คุณฝึกแล้วได้คะแนนแน่นอนคุณลองเข้าไปฝึกดูบางครั้งคุณอย่าคิดนะว่าภาษาอังกฤษคุณแปลได้ทั้งประโยคแล้วคุณจะตอบถูกถ้าคุณไปเจอเรื่องไวยากรณ์ใช่ไหมล่ะคุณไปเจอ ไปเจอไวยากรณ์เนี่ยสมมุติมีคำว่า run เนี่ย run running land is running เนี่ยเห็นไหมคุณไปเจอ grammar คุณก็ไปไม่ถูกอาจารย์มีหลักไว้ให้คุณแต่คุณจะไม่เก่งหรอกภาษาอังกฤษที่คุณอาจารย์มาติวอาจารย์ติวให้คุณได้คะแนนไว้ใช้ในการสอบแข่งขันนะครับ ตรงนี้แน่นอนและนี่คือวันที่สองวันที่สามทำอะไรวันที่สามก็กลับมาฝึกภาษาไทยอีกอีกเรื่องหนึ่งมันมีชี้สามตัวสามวันนะครับ ชื่อรหัสสกุณาอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสอบราชการที่ออกสอบบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นราชาศัพท์การสะกดคำการอ่านคำการยืมคำภาษาต่างประเทศสมาสบาลีสนธิคุณก็ต้องมาฝึกวันที่สี่ทำอะไรฝึกภาษาอังกฤษอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเห็นไหมห้าวัน สิ่งที่คุณเกิดขึ้นคืออะไร คุณกำลังปรับ ปรับแนวคิดแล้วคุณจะไม่มีไม่ไม่รู้สึกเบื่อไม่รู้สึกเบื่อหน่ายหรือว่ากังวลแล้วเพราะคุณมีองค์ความรู้คุณแข็งแรงไงนึกสภาพออกไหมคุณแข็งแรงแล้วแต่ลองที่คุณไปฝึกคนเดียวดิคุณยังงงเลยคุณฝึกไม่ถึงสิบนาทีอ่ะนี่เอาเรื่องจริงจากประสบการณ์ของหลายๆคนมาพูดที่เราได้ปรึกษาอาจารย์มันไปไม่ถูกอ่ะแล้วมันทำไมฝึกเรื่องนี้แล้วโดดไปเรื่องนี้แล้วโดดมาเรื่องนี้งงไปหมดเลยแล้วหนูก็ต้องหยุดก่อนหยุดแล้วก็ต้องหยุดยาวอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือการฝึกวันที่สี่วันที่ห้า ก็เป็นภาษาไทยก็แค่นั้นเอง แล้วหลังจากนั้นมันที่เหลือล่ะก็ข้อสอบชุดที่เหลือไง คุณก็ออกแบบฝึกเลยคุณอยากจะเอาเรื่องอะไรมาฝึกเพราะคุณจะรู้แล้วนี่ว่าเฮ้ยในเรื่อง เรื่องการยืมคำภาษาต่างประเทศเรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพยเฮ้ยเราพอใช้ได้และแข็งแรงและเอ้ยขยับไปเรื่องนี้หน่อยนะเรื่องอักษรไทยเรื่องประโยคต่างๆเห็นไหมมันจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องประโยค จะเป็นเรื่องราว ต่อยอดกันไปส่วนวิชาสุดท้ายที่พวกคุณต้องสอบคือประวัติศาสตร์ชาติไทยอุดมการณ์ความรักชาติทัศนคติและเรื่องราวของกองทัพบกคุณต้องฝึกทุกวัน ตลอดเวลานะครับเพราะ ข้อสอบเป็นข้อสอบของการท่องจำแล้วอาจารย์ไม่แน่ใจด้วยจะออกเป็นแบบข้อเขียนหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นข้อสอบที่อาจารย์เตรียมไว้ให้เรื่องอุดมการณ์ความรักชาติและประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่ได้เป็นตำราแต่เป็นปัญหาถามตอบถามแบบนี้แล้วตอบแบบนี้ถามแบบนี้แล้วตอบแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นจงบอกตัวอย่างสาเหตุของการที่กรุงศรีกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงครั้งที่สองมาสักสามข้ออาจารย์ไว้ให้คุณทั้งสิบข้อเวลาคุณไปสัมภาษณ์คุณเจอหมดนะประวัติศาสตร์ชาติไทย นี่ไงง่ายๆห้าขั้นตอน ห้าวันห้าขั้นตอน หลังจากคุณฝึกสอบจบแล้วสิ่งที่คาดหวังอะคืออะไรคุณจะมีความแข็งแกร่งขึ้นเลยในระบบความคิดความรู้ของคุณคุณจะไปสอบสนามสอบที่ไหนต่อไปนี้คุณก็ไม่ต้องมาหาอาจารย์แล้วคุณก็สามารถต่อยอดด้วยวิธีของคุณเองได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าในคอร์สห้องติวคุณอยู่ได้ถึงหนึ่งปีวันนี้คุณจะไปสอบที่นู่นสอบที่นี่คุณก็แค่กลับมาในห้องติวแล้วก็มาฝึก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 ข้อสอบคุณหมดอายุใช่ไหมที่อาจารย์ส่งให้ในห้องติวอาจารย์ก็ standby ไว้ให้จบนะครับไปฝึกกันต่อ